สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nut Channel นะครับผม คลิปนี้เราอยู่ในเกม Last Day on Earth อีกเช่นเคยทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปปล้นบ้านกันนะครับผม พอดีทำ quest เพิ่งเสร็จเลยนะครับผม นี่เลย มาลุ้นกันสิว่าเจอบ้านดีๆไหมครับผมรอบนี้ โอ้ ไม่ใช่ player ว่ะทุกคน แป๊บหนึ่งนะผมขอเวลานอก เดี๋ยวขอ search แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ไป search กลับมาเรียบร้อยแล้วทุกคน เป็นไง เร็วปะอ่า บ้านหลังนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ ซี โฟร์ นะผม ถามว่ามีของดีไหม ดีนะทุกคน ถ้าใครเจอนี่ก็คือยิ้มได้เลยนะครับผม โอเค ไปดูกันดีกว่าว่าในบ้านนี้มีอะไรบ้างครับ โอเค ของที่ใช้ก็มีขวานเหล็ก เลเวลสอง ห้าชิ้น แล้วก็ขวานไม้ ห้าชิ้นครับผม สภาพแปลนบ้านก็จะประมาณนี้นะทุกคน ให้เราพัง ผมไม่รู้ว่าผมจะพังถูกไหม น่าจะตรงนี้แหละมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> ดูแบบแค่ผ่านๆทุกคน ถ้ารู้ว่าของดีผมก็ไม่ดูต่อนะครับผม โอเค อุ้ย อ๋อ ได้เหมือนกันแหละทุกคน โอเค เรียบร้อยครับผม กล่องแรก กล่องนี้จะเป็นไม้นะครับผม ที่ดูมานะ นี่เลย ถือว่าใช้ได้นะครับผม พอดีช่วงนี้ก็ขี้เกียจฟาร์มด้วยทุกคน นานนะครับผม กว่าจะเจอดีๆ แต่ว่าตอนนี้ผม คะแนนการปล้นบ้านของผมมันอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม แต่ว่าจะลดให้ไปเรื่อยๆแล้วทุกคน นี่เลยครับผม แต่ว่าเป็นปืนพกนะทุกคน ถึงบางกระบอกก็ใช้ไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเอาไปใช้ต่อได้ครับผม โอเค เอาไปเก็บไว้ที่รถก่อน มันจะมีของอย่างอื่นอีกทุกคน ส่วนอาวุธปืนน่าจะมีแค่นี้ครับผม ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ไม่เสียแรงทำ quest ครับผม <laughs> ส่วนมากจะเจอแต่บ้านเกลือๆนะครับ ขวานเหล็กเหลืออยู่สองอันครับผม เหลืออีกห้าใบ น่าจะทุบนี้หมดพอดีทุกคน อันนี้จะเป็น เนื้อทุกคน ไว้สำหรับปั๊มยานั่นเองทุกคน กล่องนี้ล่ะ อันนี้ไม่มีอะไรใช้ได้เลยครับผม ผีมาอีกแล้ว เคลียร์ก่อนครับผม อีกตัวหนึ่ง โอเค เรียบร้อยครับผม กล่องใบนี้ผมไม่ได้ดูรีวิวมาว่ะทุกคน ลองทุบดูครับผม อ๋อ เป็น หินธรรมดาทุกคน อือฮึ ทรานซิสเตอร์ครับผม พอดีที่บ้านหมดพอดี <laughs> จะหมดเกือบทุกอย่างแล้วทุกคนตอนนี้ อันนี้แผ่นเหล็กใช้ได้อยู่ อืม ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรวะ ใบสุดท้ายครับผม อันนี้ก็ใช้ไม่ได้ ไม่มีอะไรดีๆเลย โอเค หลังนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม หลักๆ หรือว่าพังให้บอสเกิดมาเลย คือห้องที่เหลือคือมันไม่มีอะไรแล้วทุกคน ที่ไปดูมานะผม ส่วนห้องที่มีพวกของต่างๆก็คือตรงนี้เลยครับผม โอเค เรียบร้อยครับผม นี่ไง เฮ้ย เกือบไม่เช็คอีกรอบนึงนะเนี่ย อันนี้ก็ แอลกอฮอล์แล้วกัน ของที่ได้ก็ถือว่ากลางๆไป ฝั่งดีมากกว่าทุกคน โอเค อันนี้เก็บถ่านมา ถ่านที่บ้านก็หมดทุกคน หมดทุกอย่าง บ้านผมอะงงมากเลย พอดีตอนนี้มันทำแบบยังไงวะ อ่า เผาแร่อะ สี่สิบแล้วไง คือมันใช้แป๊บเดียวก็หมดทุกคน เพิ่งจะกลับมาเล่นแบบจริงจังแล้วทุกคน โอเค ของก็ประมาณนี้แล้วกัน ที่เหลือไม่มีอะไรแล้วทุกคน ป่ะ กลับบ้านเราดีกว่า สาระสำคัญมันอยู่จากตรงนี้ไงล่ะ มันไม่ใช่ที่ปล้นบ้านเท่าไหร่นะทุกคน อันนี้คือหนึ่งละ คือผมเคยพูดไว้คลิปก่อนใช่ไหมว่าจะให้ดูวิธีการการบ้านนั่นเองทุกคน ใช่แล้ว เดี๋ยวเราจะสู้กับนักจู่โจมนะทุกคน โอเค ของที่ได้ก็ประมาณนี้เลยทุกคน เดี๋ยวขอเรียง ถ่ายปกคลิปก่อน <laughs> โอเค ประมาณนี้ โอ้ อย่างสวยเลย ก็ถือว่าใช้ได้นะทุกคนนะ ดีเลยแหละ ไม้เกือบเท่าไหร่เนี่ย สองร้อยหรือเปล่า น่าจะประมาณนั้นแหละครับผม ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบเลย โอเค เดี๋ยวขอ ไปดูดิ เราแน่นอนนะผม ยืนยันคำเดิม คือเราจะไม่แบ่งของอะไรทั้งนั้นทุกคน นี่เลยนะผม คะแนนผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ทุกคน กดครั้งนี้ก็จะลบไปอีกสองแต้มทุกคน โอเค เอาแล้วทำไมมันค้างวะเนี่ย เอ๊ะ ทำไมกดยืนยันแล้วค้างอ่ะ เรียบร้อยเลยทุกคน โอเค เอาไปข้างนอกก่อนนะผม นี่เลยทุกคน ให้เรารออีกสองชั่วโมงนะผม ถ้ากดแบบนี้ มาดูกันสองชั่วโมงจะเกิดอะไรขึ้นครับ โอเค ตอนนี้ก็สองชั่วโมงแล้ว เป็นไงทุกคน <laughs> ไวเหมือนโกหกไหม โอ้โห รอบนี้คือผมจับเวลาเลยมาแบบเป๊ะเลย โอเค อ่า นี่เลยครับผม นักจู่โจมอยู่ตรงนี้ เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว เอ้า กดอะไรไม่ได้ เดี๋ยวขอสลับไปอีกที่หนึ่ง สลับก็ไม่ได้ กดอะไรไม่ได้ โอเค เข้าเกมออกใหม่ทุกคน โอ้ ไม่ทันอยู่ดีว่ะทุกคน คือ เอ่อ ผมน่าจะเป็นอยู่ประมาณสามรอบแล้วมั้งที่เข้ามาทันแล้วมันก็อยู่ดีๆ มันก็ค้างไปอย่างเงี้ยทุกคน เข้ามาอีกทีนึงคือมันปล้นเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน ดีนะรอบนี้มันพังบ้านเราแค่บานเดียวทุกคน อันนี้ไม่ได้เจ็บหนักนะ แต่ถ้าเราไม่อยู่คือรอบก่อนผมโดนไปสี่ใช่ไหม รอบนี้โดนแค่บานเดียว มันมีวิธีการสู้อยู่นะทุกคน แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะทำได้หรือเปล่า ถ้ามันค้างแบบนี้นะ ถ้าค้างคือจบนะทุกคน ออกเกมแล้วเข้าใหม่คือ ถึงแม้เราจะจับนักจู่โจมได้ แต่ว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้นะทุกคน โอเค ผมจะเรียกมาใหม่แล้วกัน รอดูรอบหน้าแล้วกันนะผม คร่าวๆก็จะประมาณนี้ เสียดายทุกคน ผมน่าจะ มันไม่น่าจะค้างอ่ะ มันล้างไม่ดีตั้งแต่กดละ โอเค มาดู quest รอบต่อไปดีกว่า อันนี้หา AirDrop หา ซี โฟร์ ย่อยปืนนะผม แล้วก็ อันนี้ฆ่าวัวกระทิงสามตัว แล้วก็กำจัดฝูงหมาป่าทุกคน โอเคทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกัน ว่าจะจับนักจู่โจมให้ดูก็จับไม่ได้ทุกคน ไว้รอบหน้าแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ